สวัสดีรอบดึกครับเจอกันอีกรอบนะฮะทุกคนครับวันนี้จะมาเร็วไปเร็วนะครับไม่ได้วิเคราะห์อะไรมากมายนะครับมารายงานผลการ qualify grid start ออกกันไปเรียบร้อยนะครับทุกคนย้ำนะครับตี 3นะครับตี 3ยังคงพอมีเวลาที่จะได้งีบกันอยู่นะครับตั้งนาฬิกาปลุกกันเอาไว้เลยนะฮะแต่ก็มาก่อนสัก 5 นาทีก็ยังดีสโปทีวี1จะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดสำหรับรอบ sprint race นะครับตี 3ย้ำกันนะฮะสโปทีวี1ครับ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของโพลด้วยนะครับวันนี้เร็วฟ้าผ่าอีกแล้วครับหมายเลข 12 ของ Aprilia ครับมาร์ค Viñales ครับคันที่2เปโดรคอสตาคันที่3มาร์คมาเกสนะครับนี่คือ 3 คนบนแถวแรกครับ คันที่4ฟรานเชโกบัญญายาคันที่5เอเนียบาสเตนินีคันที่6ฮอเฮมาตินคันที่7อาริสเอสปาการโรคันที่8ฟาบิโอดิจานันโตนิโอคันที่9ฟรังโกมอร์บิเดลี่ คันที่10มาโกเบเชกี้คันที่11แจ็คมิลเลอร์คันที่12อเล็กซ์มาเกสนี่คือ12คันใน Q2 นะครับส่วนคนที่ไม่ผ่านนะครับคันที่13โรฟนันเดสคันที่14มิเกลโอลิเวล่าคันที่15อาเรกรินส์ครับคันที่16ฟาบิโอควาตาโรคันที่17แบรดบินเดอร์คันที่18ออกุสโตเฟนเดสคันที่19จอห์นซาโกคันที่20จอห์นเมียคันที่21ทากากินากากามิและปิดท้ายคันที่22ลูก้ามารินีนะครับทุกคน ถือว่านะครับการ qualify ในรอบนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ชุลมุนวุ่นวายกันนะครับเลยทำให้ออกมาในรูปแบบนี้นะครับก็คือฮอเฮมาตินฮะ มาตินนั้นไปพลาดอย่างน่าเสียดายนะครับเพราะว่าไปล้มถึง2ครั้งนะครับ ในช่วงประมาณสัก10 นาทีแรกนะครับก็คือวิ่งไปประมาณ2 run นะมั้งฮะก็ล้มไป แล้วตอนนั้นจังหวะมันรถอาจจะไม่ได้ดูเหมือนได้รับความเสียหายอะไรมากมายนะครับเจ้าตัวก็เลยรีบนะครับเอารถเนี่ยกลับมานะครับไม่ได้เข้า pit นะฮะปกติการล้มต้องเข้า pit ใช่ไหมก็ลงไปขับต่อก็เหมือนจะได้ดีเหมือนกันนะครับใน run แรกหลังจากล้มเนี่ยแถบแดงมาสักพักหนึ่งเท่านั้นนะครับก็ล้มไปในท้ายที่สุดครับ ก็เลยจะต้องเข้า pit ไปทีนี้นะครับก็เลยเวลามันหายไปทำให้มาตินจะต้องออกในคันที่6ก็คือคันสุดท้ายในแถวที่2ก็คือเลาะริมเส้นนะครับคันที่อยู่ข้างหน้าเขาก็คือมาร์คมาเกตก็ ถือว่ามาตินกับเปโก้นั้นอยู่แถว2นะครับดังนั้นก็น่าสนใจเลยนะฮะว่าแฟนๆของมาร์คมาเกตเนี่ยก็คงจะแบบโอ้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยครับมาร์คนั้นออกสตาร์ทแถวหน้าครับคันที่3นะครับก็คือล้อริมเส้นได้เลยนะฮะน่าสนใจเลยนะครับว่ามาร์คอาจจะมี grid start ที่ไม่ได้ว่าสวยหรูมากมายใน2สนามแรกแต่มานี้จัดให้แล้วนะครับแล้วก็ เจ้าหนูนะครับฉลามน้อยของใครๆหลายคนเปโดรคอสตานะครับมาในคันที่2นี่ก็คือการสตาร์ทหัวแถวครั้งแรกเหมือนกันครับน่าสนใจนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลงที่แฟรงค์โผล่มาคันที่9นะครับโอ้ก็ไม่ธรรมดานะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอเล็กซ์มาเกสนะครับก็คือในรอบ Q2 เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจาก Q1 นะ Q1 นี่จะมีอยู่2คนนะครับก็คือแจ็คมิลเลอร์แล้วก็อเล็กซ์มาเกสแต่อเล็กซ์นั้นไม่ได้ลงไปกดเวลานะครับไม่มั่นใจว่าเจอปัญหาทางเทคนิคของรถอะไรอีกยังไงกันหรือเปล่านะฮะทุกคน นี่ก็คือเป็นกริดสตาร์ทนะครับส่วนใน สองทีมจากญี่ปุ่นอันนี้แทบจะไม่ได้มีลุ้นอะไรมากมายเลยนะครับก็คือไปกองกันอยู่นู่นนะครับเหมือนเดิมครับไปอยู่ช่วงท้ายๆกันเลยทีเดียวนะฮะทุกคนนี่คือกริดสตาร์ทนะครับจะใช้นะฮะตัดสินในพรุ่งนี้ด้วยนะครับรอบ sprint ในคืนนี้ตี 3แล้วก็การแข่งขันในพรุ่งนี้ตี 2เนี่ย ก็ยังคงจะเป็นกริดสตาร์ทเดิมนะครับดังนั้นก็มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับว่านักแข่งขวัญใจของพวกเราเนี่ยนะครับแต่ละคนก็คงจะแตกต่างกันเนี่ยพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างย้ำนะครับสโปทีวี1นะครับสโปทีวี1วันนี้ไปก่อนนะครับรีบไปงีบก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะตั้งนาฬิกาปลุกกันไว้แล้วค่อยมาลุ้นพร้อมกันนะครับ